สวัสดีครับ สวัสดีเจอกันเป็นประจำนะครับกับผมลุงเฉียบเสียบคานต้องบอกว่าวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ครับค่ำคืน Monday Night ยังคงมีฟุตบอลให้เราได้ติดตามกันอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างเชลซีเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ยังคงน่าติดตามแล้วก็น่าลุ้นน่าเชียร์เหมือนเดิมนะครับ7คู่จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดกันให้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครับใครที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับหรือว่าใครที่ติดตามกันอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวรอเลยครับว่าจะไปทางไหนกันบ้างส่วนเมื่อคืนนี้ใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับต้องบอกว่าแฮปปี้กันไปตามๆกันตัววีอย่างลิเวอร์พูลตัวเน้นอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แอตเลติโกมาดริดก็มากันตามนัดบวกกันไปส่วนทางด้านของชุดโครงการ 3 ก็กินเต็มทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้แฮปปี้สุดๆกับการที่อยู่ในครอบครัวกับลุงเฉียบเสียบคานเพราะฉะนั้นครับใครยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้เสียอะไรนะครับกิจกรรมมีให้มากมายการประกันทีมเน้นที่เราประกันในแต่ละค่ำคืนไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยและที่สำคัญมีเสื้อสวยๆพร้อมกับของรางวัลอีกมากมายรอพี่ๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับ @ls777 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับเอาละครับเราไปดูเกมคู่แรกกันดีกว่าครับเกมคู่นี้จะเป็นตัว VIP ในกลุ่มของลุงเฉียบเสียบคานนะครับแล้วที่สำคัญยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์ว่าคู่นี้จะจบลงที่เท่าไหร่ใครเป็นผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับเสื้อสวยๆจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับเราจะไปกันที่นะครับนะสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับไปดูเกมระหว่างสิงห์บลูเชลซีครับจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางด้านของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3นะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านเชลซี 23 เกมชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 5 มี 40 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 6 ตามหลังทีมอันดับที่ 4 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่จะขึ้นไปรั้ง top 4 นะส่วนทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ 23 เกมชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 10 มี 27 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 14 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเชลซีเนี่ยชนะไป 3 เกมครับเวสต์แฮมชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนัดล่าสุดครับเจอกันฤดูกาลนี้นัดแรกนะครับเล่นกันที่บ้านของเวสต์แฮมเป็นทางด้านของเชลซีเนี่ยบุกไปเอาชนะมาได้ 3-0 ก็ถือว่า Head to Head ครับ 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านนะครับนะเชลซีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดในพวกเขาแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกไป3-1นะครับแต่ว่าเป็นเกมเยือนนะส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านไล่ถลุงวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ไป 3-1 ก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้ส่วนทางผู้มาเยือนนะครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับพวกเขาเนี่ยมีผลงานที่ค่อนข้างจะย่ำแย่พอสมควรชนะนะครับเกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็เสมอไป 1 เกมแพ้ถึง 3 เกมนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอแอสตันวิลล่ามาได้ 1-1 นะครับแล้วก็เกมในบ้านนัดล่าสุดแพ้กับคริสตัลพาเลซไป 2-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดต้องยกให้เจ้าบ้านครับอย่างเชลซีดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับเจ้าบ้านเชลซีนะครับลูกทีมของเอนโซมาเรสกาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างจอร์กเซนผู้รักษาประตูมือ2นะกองหลังก็มีมาร์คคูกูเรย่าครับโควิลแล้วก็ชาโลบากลับมารับใช้ทีมเหมือนเดิมหลังจากที่เล็กแรกเนี่ยให้ทางด้านของนะครับคริสตัลพาเลซยืมตัวไปแล้วไปเป็นตัวหลักโชว์ผลงานได้ดีนะครับช่วงเล็ก2เชลซีดึงตัวกลับมาเพราะว่าขาดแคลนกองหลังนะครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นลิสเจมส์ครับหายเจ็บกลับมาละตรงกลางมีเอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่กับมอยเซสกาเซโดส่วนแดนบนนะครับมีโคพาเมอร์จอร์แดนซานโชมาดูเอนเก้ส่วนหน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็คสันนะครับก็ถือว่าตัวหลักๆอยู่ครบเหมือนกันสำหรับทางด้านของเชลซีครับวันนี้ไม่มีใครขาดหายไปทั้งนั้นนะครับแล้วก็เกมกลางสัปดาห์เนี่ยไม่มีแข่งด้วยส่วนด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับลูกทีมของเกแฮมพอตเตอร์นะครับกุนซือคนใหม่เนี่ยก็น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับนำโดยผู้รักษาประตูอย่างเอราร่าครับกองหลังมีคิวแมนนะครับนะคลสเวลแล้วก็ตรงกลางนำมาโดยเอซันอวาเรสครับกาลอสโซแลเอเมสันรวมไปถึงอารอนวันบีซาก้านะครับแดนบนครับวันนี้ประกอบด้วยโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับรวมไปถึงโทมัสซูเชกแล้วก็หน้าเป้าเป็นแดนนี่อิงนะครับก็ถือว่าวันนี้ขาดแคลนหน้าเป้าจริงๆสำหรับทางด้านของเวสต์แฮมครับทางด้านของมิเกลอันโตนิโอเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็เพิ่งฟื้นตัวนะครับส่วนทางด้านของนิกัสฟูคูปกองหน้าที่ย้ายมาจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้ก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของแดนนี่อิงเหมือนเดิมก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆขาดหายไปเยอะสำหรับเวสต์แฮมนะครับนะแต่ก็เชื่อว่าเกมนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์น่าจะนะครับทำผลงานได้ดีแล้วก็น่าจะมีเรื่องของศักดิ์ศรีเข้ามาด้วยครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เวสต์แฮมก็ไม่ได้ยอมง่ายๆเหมือนกันส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เชลซีครับเป็นต่อเวสต์แฮมอยู่ที่1-1.5 กำแพงมบนครับอยู่ที่3-3.5 เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบบอกแล้วจะเป็นตัว VIP ในกลุ่มของลุงเฉียบเสียบคานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้สามารถเข้าไปรับแนวทางเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับและที่สำคัญยังมีเกมคู่อื่นให้เราได้ติดตามกันต่อด้วยนะครับส่วนทางด้านของคู่ต่อมาครับเราจะไปกันที่กันโชซิไรอิตาลีครับไปดูเกมระหว่างชาวเกาะกายารีครับเปิดบ้านเจอกับอินซีฟ้าขาวอย่างลาซิโอเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2:45 ในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านกายารี22 เกมครับชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 11 มีเพียงแค่ 21 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 17 อยู่เหนือโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับส่วนลาซิโอผู้มาเยือน 22 เกมชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 7 มี 39 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 4 อยู่ในโซนยุโรปก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าลาซิโอผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของลาซิโอเนี่ยชนะไปได้ทั้งหมดเนี่ย4เกมเลยทีเดียวครับแล้วก็เป็นทางด้านของกายารีบุกมาเสมอลาซิโอได้ 1 เกมก็ถือว่า head to head 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่าลาซิโอดูดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วโดยเฉพาะนัดล่าสุดฤดูกาลนี้ครับเตะกันที่ซาราดิโอโอลิมปิโกบ้านของอินซีฟ้าขาวลาซิโอก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างลาซิโอครับเปิดบ้านชนะไปได้ 2-1 ก็ดูจากตรงนี้ครับต้องบอกว่ากายารีเป็นรองค่อนข้างเยอะในเรื่องของสถิตินะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านกายารีชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดบุกไปแพ้โตริโนมา 2-0 ส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านไล่ถลุงเลเช่ไป 4-1 ก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างลาซิโอ 5 นัดหลังครับพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 เช่นเดียวกัน นัดล่าสุดพวกเขาเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกบุกไปแพ้บาก้ามา 1-0 นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเข้ารอบแล้วอาจจะ rotation ด้วยในเกมนั้นนะครับส่วนเกมกันโชชาอิตาลีครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับฟิออเรนติน่าไป 2-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวสำหรับ 5 นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านกายารีครับลูกทีมของดาวิเดนิโคล่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำโดย2เซนเตอร์แบ็กจอมเก่าครับอย่างรุยเบโตและก็เยลลี่มีน่านะครับส่วนแดนบนเนี่ยก็ฝากความหวังไว้ที่หน้าเป้านะครับคนเดิมอย่างปิกโคลี่นะครับกองหน้าดาวซัลโวของทีมเนี่ยลุงเฉียบก็เชื่อว่าน่าจะได้ลงสนามเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับต้องบอกว่ารายชื่อตัวผู้เล่นครับกายารี่มีเท่าไหร่ใส่หมดแน่นอนกลางสัปดาห์ไม่ได้เล่นฟุตบอลถ้วยด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าได้พักมาเต็มที่ส่วนผู้มาเยือนอย่างลาซิโอวันนี้ครับพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างโพเวเดลครับนะกองหลังอย่างโยมันเยรี่รวมไปถึงแดนกลางนะครับอย่างเดียแล้วก็มาเตโอซักกันยี่กัปตันทีมนะครับรวมไปถึงไอซักเซนส่วนหน้าเป้าเป็นคาสตาลานอสกองหน้านะครับสัญชาติอาร์เจนไตน์ดาวซัลโวของทีมน่าจะได้ลงสนามไล่ล่าตะข่ายให้กับทีมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าลาซิโอก็ขนผู้เล่นชุดหลักมาเต็มเหมือนกันครับแล้วที่สำคัญเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าลาซิโอต้องการ3แต้มแล้วดูจากตัวผู้เล่นลุงเฉียบก็มองว่าทางด้านของลาซิโอดูเหนือกว่าด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลกันโชซิราอิตาลีส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของลาซิโอเป็นต่อกายารีอยู่ที่ปอปาครับกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงมาบนลุงเฉียบเชื่อว่ามีโอกาสไปถึงครับเกมคู่นี้อาจจะยิงกันเยอะนะลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้2ประตูยืนพื้นน่าจะมีส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบชอบการไปต่อของลาซิโอผู้มาเยือนมากกว่าลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาต้องการ3แต้มครับแล้วตัวผู้เล่นก็ดูดีกว่าลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ลาซิโอผู้มาเยือนครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมระหว่างคีโรนาเจ้าบ้านครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนรับพมัสเกมคู่นี้คิกออฟเวลานะครับตี 3ส่วนในเรื่องของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านคีโรนา21 เกมชนะ8เสมอ4แพ้9มี28แต้มรั้งอยู่อันดับที่8ตามหลังนะครับโซนยุโรปอย่างราโยบาเยกาโน่เนี่ยอยู่เพียงแค่4คะแนนเท่านั้นเองก็ถือว่า3แต้มก็มีส่วนสำคัญมากๆในเกมนี้สำหรับคีโรนาเจ้าบ้านนะครับส่วนลาพมัสเองครับ21 เกมชนะ6เสมอ5แพ้10มี23แต้มรั้งอยู่อันดับที่15อยู่เหนือโซนปลอดอยู่เหนือโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่2แต้มเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่ปลอดภัย3แต้มวันนี้ก็มีส่วนสำคัญที่จะช่วยพวกเขาดิ้นรนต่อการหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าพลาดไม่ได้เลยสำหรับทั้ง2ทีมนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา5ครั้งหลังสุดเป็นด้านของกิโรนาครับชนะไปทั้งหมดใน3เกมเสมอกันไป1เกมแล้วก็รับพามัสชนะไป1เกมฤดูกาลนี้ครับเจอกันนัดแรกนะครับที่บ้านของรัฐพามัสเป็นรัฐพามัสครับเปิดบ้านชนะไปได้ 1-0 ก็ถือว่า Head to Head ถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่ากิโรนาดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านกิโรนาแพ้4ครับชนะ1นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไป 2-1 นะครับแล้วก็เกมลาลิกาสเปนนะครับนัดล่าสุดเขาบุกไปแพ้ราโยเบกาโน่ 2-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างย่ำแย่นะใน5นัดที่ผ่านมาส่วนร่างของราพามัสเองนะครับฟอร์มก็ไม่ได้ต่างจากกิโรนาเลย5นัดหลังสุดพวกเขาชนะเกมเดียวเหมือนกันครับแล้วก็เสมอ1แพ้ไป3เกมนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับโอซาซูน่าไป 1-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างสูสีนะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านลูกทีมของมิเชลครับอย่างกิโรนาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างกัสซานิก้าครับนะแล้วก็กองหลังมีโกเตเรสครับมีมาติเนสตรงกลางมีมาตินจับคู่กับเอเรราแดนบนมีทางด้านของไบอันกิลครับตอนนี้ฟันเดอร์เบกรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างอาเบรุยนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ถือว่าตัวหลักๆถ้ามองในมุมนี้อยู่ครบอยู่แล้วสำหรับกิโรนาส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างรัฐพามัตลูกทีมของเดียโก้มาติเนสน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างซิไรเซนครับกองหลังอย่างซัวเรสนะตรงกลางมีโรดิเกสครับรวมไปถึงมุนยอสส่วนหน้าวันนี้เป็นทางด้านของฟาบิโอซินวากองหน้าชาวโปรตุเกสที่เราบอกว่าฟอร์มกำลังเปี้ยงป้างเลยทีเดียวนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงรวมไปถึงเด็กเก่าของแมนยูอย่างอักนันยานุไซด้วยนะครับก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าตัวผู้เล่นทั้ง2ทีมครับน่าจะสูสีกันพอสมควรและที่สำคัญเกมคู่นี้ครับ3แต้มมีความสำคัญต่อทั้ง2ทีมมากๆลุงเฉียบเชื่อว่ายอมกันไม่ได้แน่นอนเกมนี้สนุกครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของกิโรนาเป็นต่อผู้มาเยือนนะครับอย่างรัฐพมัดอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนลุงเฉียบมองว่าไปได้2ประตูเกมคู่นี้ยืนพื้นมีให้ครับลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้ลุงเฉียบยังเชื่อใจคิโรนามากกว่าถึงแม้ว่าจะฟอร์มไม่ดีครับใน4นัดที่ผ่านมาแต่ต้องบอกว่าพวกเขาเล่นในบ้านได้น่ากลัวครับลุงเฉียบยังเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสที่จะเปิดบ้านเอาชนะลัดพามัดไปได้ครับเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่คิโรนาครับ 0.5-1 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปดูตุรกีซุปเปอร์ลีกครับไปดูเกมระหว่างกาเซียเทปครับเปิดบ้านเจอกับกาลาตาสลายทีมยักษ์ใหญ่ของตุรกีนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนในช่วงตารางคะแนนครับเจ้าบ้านกาเซียนเทปครับ20เกมชนะ7เสมอ5แพ้8มี26แต้มรั้งอยู่อันดับที่10ก็อยู่ในโซนกลางตารางครับอยู่รอดปลอดภัยนะส่วนด้านของกาลาตาสลายครับทีมอันดับที่1ของตาราง20เกมชนะ17เสมอ3นะครับยังไม่แพ้ใครมี54แต้มนำเดี่ยวอยู่เลยครับก็ต้องบอกว่าตารางคะแนนกาลาตาสลายดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นกาลาตาสลายครับชนะทั้งหมดเลย 5 เกมโดยที่กาเซเทปไม่เคยชนะกาลาตาสลายได้เลยนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเจอกันฤดูกาลนี้ครับเตะกันที่บ้านของกาลาตาสลายเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างกาลาตาสลายเปิดบ้านชนะไปได้ถึง3-1ก็ถือว่า head to head ต้องบอกว่ากาลาตาสลายดูดีกว่า 100% ครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านกาเซียนเทปครับชนะ2เสมอ2แพ้1นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเยือนแซมซันสปอร์เนี่ยแพ้ไป 2-1 นะครับส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะอาดานาสปอร์ไป1-0ก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้นะสำหรับ 5 เกมที่ผ่านมาส่วนนั้นของกาลาตาสลายเองครับ 5 เกมหลังสุดฟอร์มเดียวกันเลยครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับนะบุกไปแพ้จากอัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์เนี่ยไป2-1นะครับส่วนเกม ตุรกีซุปเปอร์ลีกนัดล่าสุดเนี่ยชนะคอนยาสปอร์ไป 1-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองจากตรงนี้ต้องบอกว่าสูสีสุดๆสำหรับ 5 เกมที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับเจ้าบ้านกาเซียนเทปน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ก็นำมาโดยแบ็คขวาตัวเก่งอย่างบูโน่เวน่าครับตรงกลางอย่างเอนิเยียรวมไปถึงกองหน้าอย่างเอมานูเอลบัวเต็งและก็ด้านของโอเคเลเก้นะครับนะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างกาลาตาสลายนะครับวันนี้ต้องการ 3 แต้มครับพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูชาวอุรุกวัยอย่างเฟอร์นันโดมุสเซล่าครับกองหลังอย่างเดวิสันซานเชสแล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นลูคัสตอเลล่าดีเมอร์เทนและก็ทางด้านของยิลมัสส่วนหน้าเป้าเป็นวิกเตอร์โอซินเฮนกองหน้าตัวเก่งนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบเลยสำหรับทางด้านของกาลาตาสลายผู้มาเยือนเกมนี้พวกเขามาแบบต้องการ3แต้มอย่างแน่นอนลุงเฉียบเชื่อว่าเปิดหน้าเข้าใส่ทางด้านของการเซเทปเจ้าบ้านอย่างแน่นอนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้กาลาตาสลายครับเป็นต่อกาเซเทปอยู่ที่ 1-1.5 กำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3-3.5 กำแพงมองบนลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ทั้งคู่นะครับมีสถิติการทำประตูแล้วก็เสียประตูค่อนข้างเยอะเหมือนกันลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ครับโอกาสที่จะไปถึง3ประตูแล้วลุ้นประตูที่4มีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามองบนไปได้ครับส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 เกมนี้ลุงเฉียบยังชอบผู้มาเยือนอย่างกาลาตาสลายมากกว่าด้วยสภาพทีมครับรวมไปถึงนะตัวผู้เล่นลุงเฉียบเชื่อว่าดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่างการเซเทปเกมนี้พวกเขาน่าจะยืนพื้น1ประตูมีแน่ๆลุ้นประตูที่2เพื่อรับประทานเต็มเกมนี้ไปเชียร์กาลาตาสลาย 1-1.5 แล้วไปกำแพงมองบนบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับไปดูเกมระหว่างโมไลเลนเซ่ครับเจ้าบ้านวันนี้พวกเขาจะรับการมาเยือนบราก้านะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 ในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านโมไลเลนเซ่ครับ19เกมชนะ6เสมอ5แพ้8มี23แต้มรั้งอยู่ที่11อยู่โซนกลางตารางก็ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยอยู่นะตอนนี้ครับส่วนร่างของบราก้าเอง19เกมชนะ11เสมอ4แพ้4มี37แต้มตามหลังทีมอันดับที่2อย่างเบนฟิก้าเนี่ยอยู่เพียงแค่4แต้มเท่านั้นครับเพราะฉะนั้น3แต้มวันนี้ครับก็มีส่วนสำคัญก่อต่อทางด้านของบาก้าที่จะไล่จี้จ่าฝูงอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ทีมระดับที่2อย่างเบนฟิก้ามากๆเลยก็ถือว่าตารางคะแนนต้องยกให้บราก้าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา5ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของบราก้าเนี่ยชนะไปทั้งหมดเนี่ย5เกมรวดนะครับโดยที่ไม่แพ้หรือเสมอให้กับโมราเลนเซ่เลยตลอดระยะเวลา5เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกครับที่บ้านของโมราเลนเซ่ก็เป็นบาก้าบุกไปชนะมาได้ถึง3-1นะครับก็ถือ Head to Head ต้องยกให้บราก้าดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดเจ้าบ้านโมราเลนเซ่ไม่ชนะเลยครับเสมอ3แพ้2นะนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้อารัวก้า 1-0 ด้วยส่วนร่างของบาก้า5นัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะ4แล้วก็แพ้ไป1เกมนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะลาซิโอในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกไป 1-0 ส่วนเกมโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะบาวิต้าไปถึง3-0ก็ถือว่าฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างบาราก้าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านครับโมราเลนเซ่น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างเควินครับกองหลังอย่างมาราคัตปินโตนะครับรวมไปถึงมาเชโลน่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันตรงกลางมีรามอสครับมีอารันและก็ด้านของเมสซันส่วนหน้าเป้าเป็นด้านของอาซัวนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ถือว่าตัวหลักอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับโมราเลนเซ่เจ้าบ้านนะครับส่วนทางด้านของบราก้าน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 เหมือนกันก็นำโดยกองหลังแบ็คขวาอย่างโกเมสนะครับรวมไปถึงนะเซนเตอร์แบ็กอย่างเนกาเต้นะครับตรงกลางมีคาวาโยครับมีกรอบบี้แดนบนมิลิคาโดโฮต้านะครับกราบี้แล้วก็บูมาส่วนหน้าเป้าเป็นนาวาโรกองหน้าสัญชาติสเปนก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับของบาก้าวันนี้อยู่กันครบแน่นอนแล้วก็ความมั่นใจมีเต็มร้อยอยู่แล้วเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะลาซิโอแล้วก็ผ่านเข้ารอบยูโรปาลีกมาด้วยนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาก้าครับผู้มาเยือนเป็นต่อทางด้านของโมราเลนเซ่ อยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวครับกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 กำแพงมองบนนะครับใครจะไปก็มองให้ดีแล้วการลุงเฉียบไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่สำหรับเกมนี้แต่การเป็นต่อที่ครึ่งเจ้าตัวเกมนี้ลุงเฉียบชอบบาก้ามากกว่าด้วยฟอร์มการเล่นรวมไปถึง head to head ที่ดูดีกว่าครับและวันนี้พวกเขาต้องการ3แต้มเพื่อไล่จี้จ่าฝูงรวมไปถึงอันดับที่2อย่างเบนฟิก้าด้วยเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าบาก้าน่าจะทำผลงานได้ดีครับไปเชียร์บาก้าครึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกไปดูเกมตี 3:45 ครับระหว่างลีโออาร์เปิดบ้านเจอกับ FC ปอร์โตในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านลีโออาร์19 เกมชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 8 มี 23 แต้มรั้งอยู่ที่ 10 ก็อยู่โซนกลางตารางนะครับส่วนปอร์โตเอง 19 เกมชนะ 13 เสมอ 2 แพ้ 4 มี 41 แต้มรั้งอยู่ที่ 3 ตามหลังนะครับทีมอันดับที่ 1 อย่างสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยอยู่เพียงแค่ 6 แต้มเท่านั้นแล้วก็ตามหลังทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยเพียงแค่ลูกได้เสียเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ถ้าเขาชนะได้ก็มีโอกาสขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นหน้าของปอร์โต้ครับชนะไปทั้งหมดเนี่ย3เกมเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้กับลีโออาร์ไป 1 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกครับที่บ้านของปอร์โต้เป็นหน้าของเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้เปิดบ้านชนะไปได้ 2-0 ก็ถือว่า head to head ภาพรวมครับเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดปอร์โต้ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างลีโออาร์เนี่ยถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะไฟเลนเซ่ได้ 2-1 ด้วยนะครับส่วนเรื่องของผู้มาเยือนนะครับอย่างปอร์โต้ 5 นัดหลังเนี่ยแพ้ 3 ชนะ 1 เสมอ 1 นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะมัคคาบี้เทลอาวีฟได้1-0 ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกพร้อมด้วยการเข้ารอบนะครับส่วน ฟุตบอลนะครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับซานตาคาร่าไป 1-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะมองจากตรงนี้ต้องบอกว่าลีโออาร์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านลีโออาร์น่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 ก็นำมาโดย 3 ประสานแนวรุกนะครับอย่างด้านของบันโดโซนะครับรวมไปถึงไคตันและก็ด้านของโมราอิสนะครับก็ถือว่าเป็น 3 ผู้เล่นแนวรุกคนสำคัญของทีมวันนี้น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทพร้อมๆกันนะครับส่วนด้านของปอร์โต้เองน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำโดยผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสอย่างเดียโก้คอสตานะครับกองหลังอย่างด้านของโอตาวิโอนะครับรวมไปถึงโมราแล้วก็มาริโอนะครับตรงกลางมีโซซ่าครับจับคู่กับเวเรล่าแล้วก็แดนบนมีทางด้านของวิเอราครับโกเมสรวมไปถึงหน้าเป้าเป็นทางด้านของกลูนนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเท่าที่ดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าปอร์โต้มาพร้อมกว่าครับแล้วก็วันนี้ต้องการ3แต้มเพื่อไล่จี้ทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยแล้วก็อยากจะขยับแต้มนะครับแซงทางด้านของเบนฟิก้าอีกต่างหากฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขามาเต็มอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ปอร์โต้เป็นต่อทางด้านของลีโออัพอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงมองบนใครจะไปดูให้ดีหน่อยนะครับส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสำหรับปอร์โต้ไม่ใช่เรื่องยากครับลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะทำผลงานได้ดี1ประตูสำหรับปอร์โต้น่าจะมีครับลุ้นประตูที่2เพื่อรับประทานเต็มเกมนี้ไปเชียร์ปอร์โต้ครับลุงเฉียบบอกได้เลยปอร์โต้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเราจะไปดูเกมคู่ใหญ่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างมิดเดิลโบครับเปิดบ้านเจอกับแมวดำซันเดอร์แลนด์เกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3นะครับในส่วนของตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพเจ้าบ้านครับมิดเดิลโบ29 เกมชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ 9 มี 44 แต้มรั้งอยู่ที่ 7 นะครับนะส่วนทางด้านของซันเดอร์แลนด์เอง 29 เกมเช่นเดียวกันชนะ 15 เสมอ 10 แพ้ 4 มี 55 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 4 ก็ถือว่า 2 ทีมครับยังอยู่ในพื้นที่โซนนะครับลุ้นเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นไปสู่พรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นเกมคู่นี้ 3 แต้มมีความสำคัญสุดๆครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของมิดเดิลโบเนี่ยชนะไป 2 เกมซันเดอร์แลนด์ชนะ 2 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของซันเดอร์แลนด์ก็เป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านเปิดบ้านชนะไปได้ 1-0 นะครับก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกินกันไม่ลงนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดเจ้าบ้านมิดเดิลโบครับแพ้ไปถึง 3 เกมแล้วก็ชนะ 1 เสมอ 1 นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้เปตันนอตเอ็นครับ 2-1 ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็ถือว่าฟอร์ม 5 นัดหลังนี่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ครับ5นัดหลังถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ครับพวกเขาแพ้เกมเดียวแล้วก็ชนะ 2 เสมอ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับพีมัตอากายไป 2-2 แล้วก็เกมเยือนนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ได้1-0 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับถ้ามองจากมุมนี้ต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างแมวดำซันเดอร์แลนด์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของตัวเล่นครับเจ้าบ้านมิดเดิลโบลูกทีมของคาริกน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับโดยฝากความหวังไว้ที่กองหน้าอย่างทางด้านของมาคัสฟลอร์นะครับรวมไปถึงมอร์แกนวินเทเกอร์และก็ทางด้านของมอริสนะครับกองกลางคนเก่งก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆถ้ามองจากนี้ครับค่อนข้างจะขาดหายกันไปเยอะพอสมควรเพราะว่ามิดเดิลโบมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เชื่อว่าถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่ก็ดูเป็นรองทางด้านของซันเดอร์แลนด์ผู้มาเยือนรวมไปถึงฟอร์มการเล่นด้วยส่วนซันเดอร์แลนด์เองนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 4-4-2 นะครับก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างแอนโทนีปีเตอร์เซนนะครับนะกองหลังอย่างโอนิลรวมไปถึงตรงกลางนะครับอย่างโจ๊บเบลลิงแฮมน้องชายของจูดเบลลิงแฮมซึ่งช่วงหลังก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับรวมไปถึงกองกลางคนเก่งอีกหนึ่งคนอย่างแดนิลแล้วก็ริมเส้นอย่างคริสลิกนะครับก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ลุงเฉียบมองว่าซันเดอร์แลนด์นะครับดูได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมิดเดิลโบตัวผู้เล่นเจ็บเยอะมากประกอบกับฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ครับเป็นโอกาสดีของแมวดำซันเดอร์แลนด์ที่จะบุกไปเอา3แต้มจากมิดเดิลโบนะครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามิดเดิลโบนะครับดูดีกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านมิดเดิลโบเป็นต่อซันเดอร์แลนด์อยู่ที่ปอปาครับกำแพงมาวนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงมาวนลุงเฉียบไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่นะครับถ้าใครจะไปก็ดูให้ดีแล้วกันมีโอกาสเสี่ยงค่อนข้างสูงนะส่วนการไปต่อที่ปอปาวันนี้ลุงเฉียบชอบพระรองอย่างซันเดอร์แลนด์มากกว่าเพราะว่าด้วยหลายสิ่งหลายอย่างรวมไปถึงฟอร์มการเล่นแล้วก็ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของมิดเดิลโบที่มีค่อนข้างเยอะมากเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เป็นรองซันเดอร์แลนด์ครับเกมนี้ขอว่าใจเชียร์พระรองซันเดอร์แลนด์ครับน่าจะเก็บแต้มได้มีโอกาสทำกำไรได้ครับไปเชียร์ซันเดอร์แลนด์พระรองปอปาบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับต้องบอกว่ามันทุกคู่แน่นอนครับคู่แรกเชลซี กับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดลอนดอนดาร์บี้แมตช์เกมนี้จะเป็นตัว VIP ในกลุ่ม สามารถเข้ามารับแนวทางได้เลยครับที่ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้ ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรกิจกรรมมีให้มากมายรวมไปถึงการประกันทีมเน้น ในแต่ละค่ำคืนเราจะมีการประกันทีมเน้นนะครับถ้าทีมเน้นไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนครับรวมไปถึงเสื้อสวยๆแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายนะแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันได้เลยครับคู่ที่2ไปเชียร์ลาซิโอครับ3คิโรนา4กาลาตาสลาย5บราก้า6ปอโต้7พระรองซันเดอร์แลนด์นี่คือแนวทางทั้ง7คู่นะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอเลยนะครับแล้วที่สำคัญใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าติชมลุงเฉียบนะครับก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกคนแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ